สวัสดีครับ ชื่อ C นะครับ หรือว่าส่วนใหญ่จะเรียกว่า C Cat จากน้องๆ พี่ๆ เนาะที่ติดตาม ผมมองว่าเกมมันเป็นเกมที่แบบว่าเล่นง่ายๆ สบายๆ แล้วก็จบในเวลาที่ไม่นาน เราไปเจอคนที่แบบที่เราไม่รู้จัก แล้วก็ได้ทำความรู้จักหรือว่าได้ทำความพูดคุยด้วยครับชอบซันซิโน่ครับ มันรับมือได้ทุกสถานการณ์ หลายสถานการณ์มากกว่าตัวละครอื่น ถ้าเป็นปืนผมชอบเล่นประเภท sniper นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น skin น่าจะไม่ซีเรียสเล่นได้ทุกปืน ชอบโดนด่าครับผม ชอบโดนเด็กด่า บางทีเราได้รู้ในความคิดคนนั้นอะไรประมาณเนี้ยแล้วผมก็จะตอบโต้แบบปั่นๆ แต่สุภาพนะ ไม่รุนแรงซีแคทครับผม ตอนแรกที่ได้พูดกับน้องๆเลย ตั้งแต่มันมีการโหวตขึ้นมานะครับ ก็เพื่อทำความรู้จักกับพี่ๆทุกคน แล้วก็ได้มีโอกาสเข้าถึงแบบไม่ว่าจะเป็นพี่ๆที่เราเคยเห็นในเป็นพี่ๆพวกทีมงาน GM ก็ได้มาพูดคุยพบปะกันครับผมโหวตโอเคนะ ให้ทั้งตี้ ขอคนละ1โหวตหรือว่ามากกว่านั้นก็ได้นะฮะ ฝากโหวตกันด้วยนะครับผม